สวัสดีครับทุกคนผม Steezy นะครับ ก็บิวเราก็เดินทางมาถึง End Game แล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการเดินบอสบีดนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โดยที่บอสบีดตอนนี้นะครับ ผมเพิ่งถึง tier สาม ก็เดี๋ยวลองลง tier สามให้ดูว่า feel เป็นยังไงนะครับ แล้วก็อนาคตเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆมาว่าเวลาไปเจอบอสตัวไหนเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าบอสบีด tier สาม tier สี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นมากที่สุดแล้ว ก็นะครับของเหมือนเดิม ผมเปลี่ยนแหวนวงขวานะครับ ให้มันมีเลือดเพิ่มมาด้วยนะครับ ได้เลือดมาเพิ่ม ยัดอะไรให้เต็ม เปลี่ยนสร้อยมาใหม่นะครับ ผมไม่ใช้เอ่อสร้อยส้มแล้วนะครับ ผมมาใช้สร้อยนี้แทน ลิงก์ไปที่ Barbaric Strength นะครับ แล้วก็สร้อยนะครับ ที่ผมอยากได้มี max เลือด บวกสาม level spell skill นะครับ cast speed แล้วก็ attribute นะครับ ถ้าเป็นไปได้ โดยที่มันทำให้เลือดผมตอนเนี้ยครับ เป็นที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ โดยที่ตอนเนี้ย damage ผมเพิ่มขึ้นเป็น สามแสนหกหมื่น นะครับ ถ้าตีติด critical หรือตีติดมอนจะเป็น สี่แสน นะครับ นี่นะครับ rarity ยัง เก้าสิบเจ็ด อยู่ ทั้งอึด ถึก แรง คีแล้วก็ rarity เยอะนะครับ build นี้ critical hit chance ไปที่ผมจะตีไปเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้ว crit damage ที่ ห้าร้อย นะครับ โดยที่เอ่อ damage ที่ได้จาก passive เรา passive tree นะครับ จะไม่ได้บวกเพิ่มไปในนี้นะครับ มัน bug หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ ก็เดี๋ยวผมลองลงให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองทุกคนลองพิจารณากันดู นี่นะครับ tier สุดท้าย หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดเสียงนะครับ แล้วก็เล่นตามคลิปไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงห้องบอสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองรับ damage บอสให้ดูสักหนึ่งครั้งนะครับ ว่าเราไหวไหม แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเล่นโซโล่เลย อย่างแรกนะครับ มาถึงปุ๊บ stack ให้มันให้เลือดเด้งก่อนนะครับ รอ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้บอสตีหนึ่งที โอเคอ่ะผมลองดูก่อนนะ นี่นะครับท่าดีดนิ้ว นี่นะครับ ไม่เป็นไรเลย ต่อไปเป็นตาของโซยประมาณนี้ครับสำหรับบอสบีดดีไวต่อไหมโอเค อะไรต่อบ้างไม่รู้นะครับ ก็ damage นะครับ ตอนตีบอสนะครับ มันจะขึ้นไปประมาณ สี่แสนครับ โดยที่ถ้าเรา buff เต็มนะครับ damage จะไปถึง หกแสนนะครับ ตอนตีบอส ประมาณ หกแสนห้า ครับ ถ้าเราเพราะว่ามาจาก skill ของเราครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บของแล้วก็ ถ้ามีโอกาสหน้านะครับ ก็จะมีทำคลิปเพิ่มหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ว่าอยากให้ลองทำอะไรเกี่ยวกับ build นี้ หรือว่าอยากมี build ไหนที่ผมอยากให้ผมทำนะครับ โดยที่ยังเกี่ยวข้องกับ Witch อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Minion Infernal Lich นะครับ ถ้ามีโอกาสมีเงินมี ดี วาย พอก็จะทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ